TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ถูกกว่านี้มีอีกไหม หนุ่มเดนมาร์กพัก Airbnb กลางกรุงเทพ แค่คืนละ 1 ดอลลาร์เท่านั้น ช่วงนี้จัดได้ว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นของการท่องเที่ยวไทย และสิ่งหนึ่งที่จะต้องมาพร้อมๆกับการท่องเที่ยวก็คือ เรื่องของโรงแรมที่พัก โดยในช่วงที่ผ่านมา เรามักจะได้ยินได้เห็นนักท่องเที่ยวพากันบอกว่า พวกเขาได้จองห้องพักเอาไว้กับ Airbnb พอได้ยินคำนี้ปุ๊บ ความสงสัยก็มาทันทีเลยว่า มีโรงแรมชื่อ Airbnb อยู่ทั่วประเทศเลยเหรอ เราไปเที่ยวมาก็หลายที่ ยังไม่เคยเห็นเลยนะ แต่ทำไมฝรั่งต่างชาติถึงเอาแต่บอกว่า ไปพักกับ Airbnb กันล่ะ Airbnb คืออะไร จากข้อมูลที่แอดหามาได้ Airbnb คือแพลตฟอร์มที่นักเดินทางสามารถค้นหาและจองห้องพักระยะสั้นได้จากทั่วทุกมุมโลก โดยจุดเริ่มต้นของบริษัท Airbnb นั้น ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2008 ในตอนนั้นที่ซานฟรานซิสโก มี roommate หนุ่ม2คนกำลังเจอกับวิกฤตทางการเงิน มีเงินไม่พอจ่ายค่าเช่าห้อง และพวกเขาก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า จะให้คนอื่นเข้ามาเช่าห้องที่พวกเขาอยู่ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้นำรูปห้องและแผนที่ไปโพสต์เอาไว้ที่เว็บ Airbed and Breakfast ซึ่งแอดคาดว่าในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้นำชื่อนี้มาเป็นสารตั้งต้นสำหรับการตั้งชื่อใหม่เป็นชื่อ Airbnb นะคะ และปรากฏว่าหลังจากที่เขาได้โพสต์ไปแล้ว ก็มีผู้สนใจมาเช่าห้องของพวกเขาจริงๆ และได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นให้พวกเขาได้ต่อยอดมาเป็น Airbnb จนถึงทุกวันนี้ Airbnb ได้รับความนิยมมากขึ้นในกลุ่มนักท่องเที่ยวและเจ้าของที่พักอย่างรวดเร็ว และชื่อของบริษัทเองก็เปรียบเสมือนกับตัวแทนของที่พักบนแพลตฟอร์มไปแล้ว เพราะไม่ว่าจะเป็นที่พักประเภทไหน แขกที่จองห้องพักกับ Airbnb ก็จะพากันเรียกว่า Airbnb ไปซะทั้งหมด แทนที่จะเรียกชื่อห้อง ชื่ออพาร์ตเมนต์ หรือชื่อบ้านพักไปตามแต่ละที่ที่ควรจะเป็น และอย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ มีหนุ่มจากเดนมาร์กที่ชื่อว่ามิเคล เดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทยของเรา และมีอยู่คืนหนึ่งเขาได้ลองจองห้องพักสุดเจ๋งจาก Airbnb ด้วยราคาเพียงแค่ 1 ดอลลาร์เท่านั้น พร้อมกับทำคลิปรีวิวเผยแพร่ทางช่อง YouTube ของเขาเอาไว้ ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา แต่เป็นที่น่าเสียดายว่า จนถึงตอนที่ทำคลิปนี้ เพิ่งจะมีการรับชมจากทั่วโลกไปเพียงแค่เกือบๆ 3,000 วิวเท่านั้น หนุ่มมิเคลได้เล่าเรื่องการเช่าห้องพักอันน่าทึ่งของเขาเอาไว้ว่า กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าทึ่งมาก และเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาในวันนี้ เพราะว่าเขาได้จอง Airbnb ราคา 1 ดอลลาร์ในกรุงเทพเอาไว้ และเขากำลังจะไปที่ห้องพักนั้น หนุ่มมิเคลบอกว่าเขาลองเปิดข้อมูลเกี่ยวกับห้องพักนี้ดู และสิ่งที่เขาเจอ มันก็เหมือนกับผ้าห่มที่ปูอยู่บนพื้นไม้เท่านั้น และเขาก็ชอบคำอธิบายมากๆ เพราะมันเขียนเอาไว้ว่า ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบเลย กรุณาดูภาพให้ดีก่อนจอง ทุกอย่างเก่ามาก มีหน้าต่างแต่ปิดไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือ มันไม่มีหน้าต่าง มันเป็นแค่ช่องที่ถูกเจาะเอาไว้บนผนังเท่านั้น หนุ่มมิเคลบอกว่า ประเด็นของเรื่องนี้ก็คือ เขากำลังมองหาที่พักในกรุงเทพ และเขาก็แค่อยากจะรู้ว่า ห้องพักที่ถูกที่สุดมันจะมีราคาที่ต่ำที่สุดได้ขนาดไหนกันเชียว หลังจากนั้นเขาก็เปิด Airbnb ขึ้นมา และเลือกกรองราคาห้องพักให้เรียงจากถูกที่สุดขึ้นมาก่อน และเจ้าห้องที่ว่านี้ก็ปรากฏขึ้นมาให้เขาเห็น และเขาก็ได้ตัดสินใจจองไปในที่สุด แน่นอนว่าเขาอยากลองพักเจ้าห้องที่ว่านี้ดูสักหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเขาบอกว่าจะว่าไปแล้วมันก็เป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ หนุ่มมิเคลบอกว่าจากจุดที่เขาอยู่ในตอนนี้ ถ้าจะไปให้ถึงห้องพักนั้น Google Map บอกว่าจะต้องใช้เวลาเดินประมาณ 45 นาที ซึ่งการเดินเป็นวิธีที่เขาชอบมากถ้าเขาสามารถเลือกได้ เพราะว่ามันจะทำให้เขาได้เห็นสิ่งต่างๆ มากมายในขณะที่เดินไปตามถนน แอดคาดว่าจุดที่หนุ่มมิเคลพักในตอนแรกน่าจะอยู่แถวๆถนนข้าวสาร หรือไม่ก็พักใกล้ๆกับเกาะรัตนโกสินทร์นะคะ เพราะว่าในช่วงที่เขาเริ่มออกเดินนั้น มีเดินผ่านพระบรมมหาราชวัง เพื่อไปลงเรือข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปยังฝั่งธนบุรีด้วย และเมื่อข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาได้แล้ว หนุ่มมิเคลก็ออกเดินต่อและได้มาหยุดคุยกับเด็กน้อยที่กำลังตกปลาอยู่ แอบเห็นขยะในน้ำแล้วอายนิดนึง เพราะหนุ่มมิเคลพูดออกมาด้วยว่า ขยะเยอะแบบนั้น มันจะมีปลาด้วยหรอ และในที่สุดหนุ่มมิเคลก็เดินมาจนถึงห้องพักที่เขาจองเอาไว้ เขาบอกว่ามันน่าทึ่งที่สุด ทุกคนอาจจะชอบเหมือนเขาก็ได้ จากนั้นหนุ่มมิเคลก็รีวิวห้องพักของเขาให้ทุกคนดู เริ่มตั้งแต่มีเสื่อโยคะปูอยู่ที่พื้น มีที่นอนปิกนิกพร้อมผ้าห่ม ผนังห้องเป็นกระเบื้องที่ไม่มีฉนวนกันความร้อน ที่ผนังมีธงชาติสหรัฐอเมริกาแขวนอยู่ หน้าต่างปิดไม่ได้ตามที่เขียนไว้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีหน้าต่าง หลังคาเป็นสังกะสีที่มีรูอยู่ด้วย มีพัดลมไฟฟ้าให้ใช้ มีไฟแสงสว่างที่ยังเปิดได้ มีลิ้นชักพลาสติกไว้ใส่ของ มีถังขยะ มีน้ำให้2ขวด และมีทิชชู่ให้ด้วย และที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ บนพื้นมีป้ายเตือนด้วยว่า อันตราย อย่ายืนในบริเวณนี้ หนุ่มมิเคลบอกว่า ทุกอย่างดู original มาก ขนาดบันไดยังเป็นบันไดช่างที่ใช้เชือกผูกเอาไว้กับคานไม้เลย และทุกอย่างก็ดูดีกว่าที่เขาคิดเอาไว้เยอะมาก ทุกอย่างที่เขาเห็นในห้อง ดูแล้วมีมากกว่าที่เขาเห็นจากในเว็บ และบางทีตอนนี้ราคาอาจจะไม่ใช่1 ดอลลาร์แล้วก็ได้ และหลังจากที่รีวิวเสร็จแล้ว หนุ่มมิเคลก็บอกด้วยว่า เขาค่อนข้างตื่นเต้นกับห้องพักห้องนี้ และคืนนี้จะต้องเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาอย่างแน่นอน หนุ่มมิเคลนอนเล่นอยู่สักพักก็รู้สึกหิว และเตรียมออกไปหาของกิน แต่ว่าก่อนที่จะออกไปนั้น เขาก็ได้ไปคุยกับเจ้าของห้องด้วย เจ้าของห้องให้สัมภาษณ์ว่า ห้องของเขาน่าจะเป็นห้องพักที่ถูกที่สุดในใจกลางกรุงเทพ และก็ยังง่ายต่อการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆในกรุงเทพอีกด้วย เขารู้ว่าห้องพักของเขาอาจจะไม่ได้ดีมากนัก แต่เขาก็อยากทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป เขาอยากให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับชีวิตของคนไทยจริงๆในอีกมุมหนึ่ง เพราะว่าในชีวิตจริงแล้ว ยังมีคนไทยอีกไม่น้อยที่ยังอาศัยอยู่ในห้องแบบนี้หรือที่พักแบบนี้อยู่ จากนั้นหนุ่มมิเคลก็พาไปสำรวจในส่วนอื่นๆที่มีให้เขาได้ใช้บริการด้วย ซึ่งก็มีทั้งตู้เสื้อผ้า เครื่องครัว ตู้เย็น และห้องน้ำรวม ในช่วงเย็น ทางเจ้าของห้องได้นำยากันยุงมาจุดบริการให้กับหนุ่มมิเคลด้วย และหลังจากที่เขาทำภารกิจส่วนตัวของเขาเสร็จแล้ว เขาก็นอนยาวมาจนถึงเช้า ซึ่งในตอนเช้าเขาบอกว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเขานอนหลับสบายมาก เขาสามารถพักที่นี่ได้1สัปดาห์แบบสบายๆ ในตอนกลางคืนอากาศก็ไม่ร้อน เย็นสบายกำลังดี ซึ่งเขาไม่ต้องเปิดพัดลมด้วยซ้ำไป แต่มีข่าวร้ายคือ ทางเจ้าของห้องส่งข้อความมาบอกเขาว่า เช้านี้มีการซ่อมท่อประปา น้ำจึงไม่ไหล และนั่นก็ทำให้เขาไม่ได้อาบน้ำในเช้านี้ ซึ่งตอนนี้เขาตัวเหนียวไปหมดแล้ว หนุ่มมิเคลได้ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่า นี่คือ Airbnb ที่เจ๋งที่สุดในโลกเลย นี่คือประสบการณ์ที่น่าทึ่งที่สุดสำหรับเขา มันเป็นประสบการณ์แบบไทยแท้ๆ ที่เขาไม่มีทางจะไปหาได้จากที่อื่นของกรุงเทพอีกแล้ว และก่อนที่เขาจะเช็คเอาท์ไป เขาก็ยังวางเงินเอาไว้เป็นทิปให้กับทางเจ้าของห้องอีก 200 บาทด้วย ใจดีสุดๆไปเลย และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เราก็ชอบไปเดินเล่นแบบไม่มีจุดหมายแบบนี้เหมือนกัน เพราะมันเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดที่อยู่รอบๆตัวคุณ ปลอ เราว่าที่พักมันหรูเกินไปแล้วนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมชอบคลิปนี้ของคุณมากๆ ผมดูคลิปเกี่ยวกับเมืองไทยมาเยอะแล้ว แต่ส่วนใหญ่เนื้อหามันก็จะซ้ำๆกัน แต่คลิปนี้ของคุณ ผมจัดว่าเป็นต้นแบบที่ไม่เหมือนใครเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยไปพักที่นั่นมาแล้วเหมือนกันนะ ผมเป็นแขกคนแรกของเขาเลย และเขาก็สุภาพมากๆอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่เลวเลยนะสำหรับราคา1 ดอลลาร์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแค่1 ดอลลาร์เท่านั้น คนไทยทำแบบนั้นได้ยังไง ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือ Airbnb ที่เจ๋งที่สุดในโลกเลยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้ มันน่าทึ่งมาก แต่ถ้าเป็นในฤดูฝน มันอาจจะไม่ดีสำหรับคุณก็ได้นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันไม่ชอบส้วมนั่งยองๆแบบนั้นเลย ฉันเคยได้ยินมาว่า ตามบ้านเก่าๆที่ญี่ปุ่นก็ยังมีใช้ส้วมแบบนี้อยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าน่าจะมีแค่ที่เมืองไทยเท่านั้น ฉันขอให้คุณสนุกกับเวลาของคุณในเมืองไทยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุดยอดมากเลยครับ ดูเหมือนว่าเขาจะพยายามให้ชาวต่างชาติได้สัมผัสกับความเป็นไทยในอีกมุมมองหนึ่ง และถึงเขาจะเก็บเงินค่าเช่าที่มากกว่านี้ ผมคิดว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเราจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมชอบคุณจริงๆ คอนเทนต์ของคุณดีมาก ทำแบบนี้ต่อไปนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูแล้วตื่นเต้นเลยครับ มันเป็นสถานที่ที่น่าทึ่งจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันชอบรีวิวนี้มาก คราวหน้าถ้ามาเช่าห้องแบบนี้อีก คุณขอให้เจ้าของห้องเอามุ้งมากางให้คุณได้นะ ปกติเราจะใช้มุ้งถ้าต้องนอนอยู่ในห้องโล่งๆแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมดีใจนะที่เห็นว่าคุณชอบที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณโชคดีมากที่ไม่โดนผีหลอก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรื่องจริงใช่ไหม ยุงกัดไหมนั่น ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยค่ะ นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบชีวิตของคนไทยในท้องถิ่น และถ้าหากคุณต้องการประสบการณ์แบบไทยแท้ๆ คิดถึงบอสเฮาส์ได้เลยค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ